คนลึกอะ
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง มีบ่ อุ้ย ทำไมมันเอะอะเอะอะอะไรกันใหญ่โต
ชักไม้ไม่ขึ้น
มาอุ้ยนี่อุ้ย นี่ดูตัวนี้งามจริง โอ้โห
น้ำโตสหาร
ดำถึงบอก น้ำแดงด้วย
ถึงมันอยู่ริม โอ้โห โอ้ตามตกไปหนู
โอ้ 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 โอ้ย หลายโอ้ยแล้ว วันนี้ คลิปไหนก็โอ้ยคลิปไหนก็โอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ช่างเดชจะพาทุกคนลงคลองน้ำเค็ม ของบ้านทะเลื่อน จะพาทุกคนไปชม สารโหลดเขา วางหลอบไว้ สองลูกครับเดี๋ยว ตามไปรุ่นด้วยกันหลอบน้ำเค็ม จะโดนอะไรบ้างไปครับลงเรือกัน และนี่คือเพิงเรือของเรา ฝั่งนี้เพิงเรือน้องเอก ฝั่งนี้ เพิงเรือ อะไร นู่นฝั่งนู้นน้องกัน ฝั่งนี้อะไรตาออยเนาะ นู่นเพิงเรือช่างเดชอยู่ตรงนู้นครับแต่ว่า น้องกันเอาเรือมาจอดช่างเดชยังไม่ได้เอาเรือมาจอดก็ เดี๋ยวไว้จะเก็บค่าเช่ามันแนะเพราะมันจอดนานละ อ่ะ ไปครับไปครับไปเที่ยวคลองกัน เอาแล้วเอาแล้ว น้ำเต็มฝาก รอบเขากู้กันน้ำแห้ง เราก็มาน้ำโต ทำไมเดี๋ยวมันไม่ได้ดำเหรอ
ปลามันเข้าน้ำโต
น้ำโต โอ้ยทำไมมันผิดประเภทผิดฤดูกันไปหมดเนี่ยฮะ
ปลามันเข้าน้ำโต
ปลาเข้าน้ำโต
ใช่
โอ้ ดำกันไม่รู้จะพุดหรือจะโผหรือเปล่าเนี่ย
สูตรคนละสูตรกัน
เออเราสูตรน้ำโตเนาะ
ใช่
ใครเขาน้ำแห้งกับน้ำแห้งไป มา ดูกัน
คนลึกอะ
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง เอาให้มันสงัดไป
ว้า
น้ำแห้งไม่มากัน <laughs> หลอบสองลูกแน่เลยทำไมมันลำบากขึ้นน่ะ น้ำแห้งๆนี่มาแป๊บเดียว
โอ้ย
<laughs> ไปแล้ว โผล่มาแล้วหนึ่ง <laughs> เอ้ยทำไมน้องโผล่เร็วอ่ะ <laughs> เอาสองคนพี่น้อง น้องดำเหมือนน้องดำแบบเป็นทรงเฉยๆอ่ะ <laughs> เอ้ากูหลอบหากินแบบนี้ก็สนุกสนุกกันไปครับทุกคน ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่เรื่อง ไม่ได้ก็อด กลับไปละผ่านตลาดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่างณเดชน์ไม่ได้ลงก็เข้านะเพราะว่า เขามาดักกันสองคนน่ะแล้วกูกันสองคนเขาก็ไม่ได้แบ่งปลาช่างณเดชน์อ่ะ เขาเลยบอกว่า ปลาก็ไม่ได้ให้ไปก็ไม่ต้องลงอ่ะเกะกะเขาว่างี้
อะไรขึ้นเรือเลย
อ่ะได้แล้วเลย บอบไหม บอบสงัดเด้อ ช่างณเดชน์มาก็เดี๋ยวใครจะหาว่าไม่มีหน้าที่เนาะนี่หน้าที่ช่างณเดชน์
จับเรือ
เกาะต้นกงกลางไว้ไม่ให้เรือไปไหน
มีอะไรวะ มีอะไรดีเลยอ่ะ
ไม่ดีเด้อ
ไม่ดีเลย
ไม่ปุบไม่ปรับเลยอะ เอา อุ๊ยอะไรอะ
ปลาอยู่หลัง
มีปะ
มี
เอา มีบ่ อุ้ยอุ้ยโดนนู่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 นตาย โอ้ยดุกตัวงามๆเลย แม่
แองวันนี้อ่ะ
เอาเรื่องหายเอาเรื่องหายแกเนื้อ ดุกเลยโอ้โหตัวเป็นโลตัวนี้นี่ อันนี้ไอ้อุกครับไอ้อุกหรืออะไรที่เหลือไอ้อบไอ้เอิบอะไรอะ ตัวนั้นปลาไข่ตัวนี้ปลาขี้กังนะปลากระหลอน
ปลาอุกเราฝากไปให้วูดดี้กัน
วูดดี้อะฝากไปให้วูดดี้หาอยู่หากินนะครับปลาอุกนี่ <laughs> เลโก้น้อยตวง เอาลูกแรกก็พอได้กับข้าวแล้วนี่ เทลงมาแล้วทุกคนดูดุกโอ้โหใหญ่จริง นี่ตัวนี้ เขาเรียกตัวมีพิษนะเขาเรียกปลาอุกครับ ไม่จำเป็นอย่าไปจับมันดูเทียบกับขวดน้ำเนาะใหญ่เลยนี่ นี่ฝากไปถึงวูดดี้ครับวูดดี้หาปลาต้องตัวใหญ่อย่างนี้นี่ นี่ แล้วหาเขาอย่าไปหามากครับ หาทิ้งตัวสองตัวพอน้อง น้องไปเล่นไปยกลอบทิ้งได้เป็น10ตัวแบบนั้นไม่เอาครับ มันคิงคนอื่นไป หาทีละน้อยๆอย่างนี้อย่างพี่นี่ เปรียบไปหาเยอะ นี่แล้วไอ้ตัวนี้เราจะไม่เอาครับ พวกโก้เล็กๆเนี่ยปล่อยไป ขี้กังไม่เอา หลายที่เรียกกระหลอนมาเนาะเนี่ย แล้วก็อมไข่เอาหน่อยตัวโต ที่เหลือปล่อยหน่อย นี่ แล้วก็ อุ๊ยต้องระวังนะไอ้ดุกยังไม่ตัดเงียง โก้เล็กๆเนี่ยปล่อยครับ เนี่ยเดี๋ยวช่วงไอ้ ฤดูน้ำเดือน12น้ำหวานเนี่ยมันจะเข่าคลองกันเยอะมากครับ ดักทิ้งนี่ได้เป็นฝูงอ่ะไอ้โก้ อ่ะแล้วตัวนี้ ปลาไออุกครับ จับต้องระวัง เพราะว่ามันมีเงี่ยงมีพิษนะตำปวด ตัวนี้เรายังไม่เอาแต่ว่าใหญ่สงัดไป อ่ะลูกแรกเราได้ อันตราย ปลาดุกทะเลสองตัวใหญ่ๆครับ แล้วก็ปลาอมไข่เนาะ ปลาดุกทะเลนี่มันอันตรายนะครับเงี่ยงสามกระโดงมันเนี่ยไม่จำเป็นอย่าไปจับอย่าจับอย่างช่างเดชนะ ช่างเดชเคยโดนหักเข็มมาแล้วนะทุกคน ต้องตัดเงี่ยงครับ นี่ เนี่ย อันเนี้ย ไม่ แกงส้ม ผัดเผ็ดเด็ดสงัด นี่ตัวนี้ใหญ่หน่อย กำไม่รอบแน่เลย ต้องระวังครับนี่ดู โดนขึ้นมานี่ถึงโรงพยาบาลนะ ไปไหนนู่นเดี๋ยวเก็บเอา ต้องระวังให้ดีครับ ตัดเงี่ยงไว้ก่อน นี่ นี่ นี่ดูตัวนี้งามจริง โอ้โห ท้องอ๋องเลยไข่เต็มเลยมั้งเนี่ยแม่
แล้ววูดดี้จะมีตัวใหญ่แบบเราไหมเนี่ย
วูดดี้มีอย่างนี้ไหมครับวูดดี้ ถ้าวูดดี้มีพี่ก็รู้ว่ามีแหละ <laughs> แต่บ้านพี่มันไม่ค่อยมี <laughs> เอาเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปครับ ตลดหายไปไหนแล้วน่ะ ดำแล้วอะ มาแล้วมาแล้ว มา ลูกนี่ได้อะไรมั่ง ทำไมเอออะเอออะอะไรกันใหญ่โต
สักไม้ไม่ขึ้น
<laughs> ทำดูมันบอบอ่ะเนาะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คือดักลอบแบบเนี้ย เขาจะปักไม้คางลอบสี่ต้นครับ
โอ้ย แป๊บนึงอะ
ปักไม้คางลอบสี่ต้นแล้วก็เอาเชือกมัดรัดมันไว้ไม่งั้นเวลาฝนตกน้ำหลากน้ำไหลมันจะผัดลอบทิ้งหมดครับ วิธีการดักอ่ะเดี๋ยวน้ำแห้งๆเอาไว้จะ มาสาธิตวิธีการให้ดู
ไปขึ้นเรือเลยก็
อ่ะพี่ก็ใช้ขึ้นเรือแล้ว มาแล้ว
หลอดใหม่ก็เนาะ
หลอบผึ่งมาลงมันยังใหม่อยู่นั่นเอง ดักหลอบแบบนี้ต้องให้หลอบ มีความเก่าหน่อยๆครับปลาจะเข่าดี นี่เห็นนะ โทษหลอบไปก่อนนะ โทษอย่างอื่นก่อนอย่าเพิ่งโทษพวกเราเอง มาอุ้ยนี่อุ้ย ลูกนี่ไม่มีปลาดุกครับอุ้ย มายังไงหน่อยสูบ <laughs> โอ้แต่โก้ตัวใหญ่ๆหลายตัว เอา ดูไอ้โก้ตัวฝ่ามือเลยนี่โก้พอแกงไปแล้วนี่หา6ตัวครับ แล้วก็ได้อุกได้ปลาอมไข่แล้วก็ ไอ้สูบน้ำจืดนั่นน่ะมาอยู่เข้าน้ำเค็มแล้ว แม่พอได้กับข้าวพอได้กับข้าว นี่ครับผมดูไอ้โก้ไส้สวยๆนี่โก้แกงส้ม ต้มส้มจื้อได้หมดครับแต่เป็นมือนี่ อ่ะนี่ครับ กูหลอบ2ลูกของพี่โหลดก็เสือเอกตัวนี้อุ้ยอุ้ยตำไอ้อุกเดี๋ยวปล่อยไป นี่ แล้วก็ไอ้สูบมายังไงไม่รู้เนาะเอา พอได้กับข้าวครับเรามีหลอบกันแค่2ลูกนะมีงบประมาณเท่านี้ก็ใช้หากินไปก่อนเนาะเดี๋ยวช่วงน้ำหวานน้ำเค็มดันดีๆเนี่ย เดี๋ยวเราหาหลอบมาเพิ่มกันมากๆกว่านี้ครับผมนี่ใครชอบงานกูหลอบของน้ำเค็มครับกดไลค์กดแชร์ฉังเด็ดด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกัน ใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ